นี่ มาดูรถไถเรื่องตม เอาอย่างน้านี่มือนู โอ้โห มือนู อะละอาลานเลยมัน โอ้ โหอันนู้มือทมเลย โอ้ ฮะปากกุล <laughs> อู้มือจีนับเนาะ <laughs> โอ้ ว่าเรา โอ้ ฮะไม่ใช่เลย โอ้นึกว่ามือมันเลยปลาเชอมันเลยอู้ ตัวไอ้หนู โอ้ นี่ทำแบบงานเหมาเธอเจ๊แบบ งานมือทีมงานกี่นมเนี่ยเนาะ ป่าระบบ ครึ่งบกครึ่งน้ำกี่ เนย โอ้ ก็มาดูครับคลิปนี้ครับหัวทิ่มหัวตำนะครับหัวขมำหัวเขมนหมดแล้วครับ โอ้ดาตะลูกนี่ มือการ ถอนแบบทุลักทุเลแบบ มีน้ำมั่งไม่มีมั่งระบบโอ้ มือหนู โอ้ อุดรูดอัดลาดเลยมันตัวไอ้หนู ใช้ไอ้กระเช้ายกนะครับสำหรับทีมงานนี้ มาดูอีกช็อตหนึ่งครับสำหรับ L5018 นะครับ มาดูว่าการทำงานจะเป็นยังไงสำหรับ ไอ้ ดินปนน้ำโอ้โห ฮอ มันโยจ้ะ โอ้ โอ้อ่านของไทยแต่นู่นตุยในหรอ โอ้ โอ้ยจ้ะ มือแต่ตุลิกเฮ้ย นู่ โอ้อามแค่นี้มันโมตุแค่โน คำจำกลองตุกลัง นู่ สะบัดจ้ะ มาทางนี้ไม่มาไปทางนู้น แน่ ចង់ទូលីងភក់រត់ទៀតเอามามือติดมาดูอีกครั้ง คำตั้งกลองลังเบชเวงตุกขนม มาดูอีกครับอาจจะมีภาษาไทยภาษาเขมรปะปนเนื้อบัด สรูลความบันเทิงกับเพื่อความบันเทิงนะบัด บาตัวซีเรียสเต้นี่มือนู่ กระจายลังเปรียดหมดโอ้ หมูเฮ้ย หนู
ต่อยางต่อยาง
เผายาง นัวปองเจือบหนู สราจดิง เอายึดต่อจ้ะโอ้ เมื่อตา
ลูกนอกมัน
เม่นแค่น้อยเอง
ฮะ
เม่นบอลเจือนเลยต
นะ
รงนู้นน่ะมีที่เหยียบไหม มนุษย์น่ะมนุษย์มีที่เหยียบถ่ายไหม
นู่นท้ายหมดพี่น้อง
ถ่ายหมดหรือพลื้อ
นู่น
โอ้
บ้านตะเกิมน้องรอดไม่แต่ตึก
อ๋อ
จ้องเวีย
ไอ้เจ้าของรถบอกว่าให้ไปถ่ายตรงนั้นมันดี อันนี้ตามมันมือว่าวีเวลวีเวลมาเป็นพวกเวียบัด เหมือนงูเลื้อยเลยไปแล้ว ปีเคยเนี่ยดอกวิบองวิบองไง ดูอ่ะเป๊ปัดเป๊ปัดเป๊เป่า คนงานก็เริ่มดำเนินการแล้วบัดนะ บ้านจุยหนึ่งกีเตโมจุยรุ่นหนึ่งกีนะมามือกีดอกตะลงกีขึ้น ตัวเฮ้ย ตัวมืออัตรม ไอ้คนขับให้ไปถ่ายตรงนู้นมันดีถ่าย มันเดียวมันลิกตึง มาลุ้นครับมาเอาใจช่วยครับว่าจะรอดหรือไม่รอดครับ น่าจะไม่รอดนะครับ มาลุ้นกัน สำหรับ มีกึ่งน้ำกึ่งบกไปแล้วครับ น่าจะรอดยากหรือเปล่า นี่ถ้า ไม่ใช้ L50 ไม่กล้ามานะครับนี่ ถ้า 40 อันจะหนีครับนี่ อันนี้50เลยต้องมาดู แบบน้ำกระจายกระจายเฉะเฉะเลยครับ มาโมเฮ้ยครับมาแล้วครับมาดูเป็นยังไงครับโอ้โหเลยเหมือนงูเลยครับ เหมือนปลาไหลเลยไปเลยมาเลยนี่ครับ คลิปนี้อาจจะยาวครับดูอะ ล้อหน้าเบี้ยวหมดเลยครับโอ้ เฮ้ย ไหวไหมงานนี้โอ้โหจุกแบบเต็มที่เลยครับ ดัดหมดเลยมันได้มือตุกขนาตุกขนได้บัด โอ้ยแต่บานดอกตุกเซนนะใครลิกตุกซุยหมดบัด มือหนู โอ้มือตีมาช็อตมา ลิกตึกหมดเลย โอ้มือตาตูเป็น พวกเลื่อยบัดโอ้ เจ๊ยับเลย อันนี้หรือยับปากบอลเจ๊ยับหมดเลยบัด มือหนูมือหนู ไอ้อย่างนี้คนเก็บบอบไปแล้วอุ้ยลิกเพาะลิกตึกมันเจ๊บัด มือหนู บดอกบ้านล้อกี่รื้อสรูนแต่เนี่ยบัดนี่อุ้ยสบดจบ ดู คลิปนี้อาจจะยาวครับคลิปนี้เพราะ โอ้ดู โอ้ โอ้ จ่ายเลย โอ้ <coughs> การเนี่ยบอสรู้แล้วนี่หรือยับแต่บาท ก็ตามเนื้อผ้าเลยนะบาท เหตุการณ์มือว่า อันนี้บอสรู้แล้วเนอะ การนี่ มันครับ มันมาก ได้เล่นขี้โคลนนี่มัน อันนี้หรือยับแต่เนอะบาท การนี่ อุ้ย มือดาว โอ้ มือตากระจายหมดเลย ครึ่งน้ำครึ่งบกเลยปอง โอ้ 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 ตูแบบเสียบเสียบได้เนี่ย มาคล้ายลิกมัน โอ้ยเต มือแต่ตูจ้ะ แบบ โม ไงเนี่ยว่า อาจจะมีภาษาเขมรภาษาไทยปะปนเลย โอ้ ก็ไปสรูลคลังนะมือนู่น ไอ้งานนี้ไอ้คนเก็บยับนิดหนึ่งเนอะ คนขับอาจจะสนุก แล้วก็มันเร้าใจครับ บรรยากาศขับแบบ ฝืดๆ อย่างเงี้ยครับ คลิปนี้อาจจะยาวครับ คนงานรื้อห่อเลยบัด โอ้ โอ้ย บอดจ้ะ โอ้ มือตาลิกครบลิกคลิกหมดเลย โอ้ เฮ้ย บอดจ้ะ ตูห่อเลย โอ้ อันนี้รื้อเหมาะฮอตหมดเลย นู่น โอ้ย สรูลนะการเจ โอ้ สนุกจังเลย คนขับเนอะ เตลิด นู่น จังซีมันต้องถอนบอก มาดูครับ เอา โอ้ย มือตา การใดประกาศจึงเกลียดเนาะปอง โอ้ โอ้ กระจายเลย นู่น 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 เอ้ย สุดจัดประหลัดบอกนู่น มือนู่น พนักงานละพเนกซอกกระบอกมัน โอ้ ตัวเอ้ยนู่น โอ้ย พนักงานหยับ <laughs> มาชมต่อครับ รอบนี้รอบสุดท้ายก็เสร็จครับ เสร็จฝั่งนี้นะครับ เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็มาดูครับการทำงานของน้ำเฉะๆ แล้วก็กับการควบคุมรถนะครับ มาจะเลื้อยไปเลื้อยมานะครับผม อาจจะปัดเป๋ปัดเป๋ก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติครับ สำหรับการถอนมันจมน้ำอย่างนี้ครับ ไปแล้วครับ อันนี้ก็ลึกเกินครับ เดินตอไม้ครับ โอ้ ยังไง ยังไง อุ้ย เอาไปลิกเนื้อปอง จับโตเลยฮึบนู่น คือเชอบอกฮึบ โยกเอา ยังมีช็อตเด็ดไอ้ดูไอ้บัตร ฮึบ เอา เอ้ย ยังนะยังนะเอายังหลังยังหน้าเอา ประสานกันไหมอึบฮึบเฮ้ยลิกแล้วปลึบ เอ้ย โอ้โห ดีนะกรอบนอกนุ่มในไม่งั้น ลิกแน่นอนอึบ เออ สงใจจะเสร็จหรือเปล่าไม่เสร็จไหม เอา อยู่ยังนะยังนะ
งานเข้าแล้ว
งานเข้าแล้วอาจึงเนี่ยบอกกับชื่อมาข้างหอมเฮียนเจิ้น หมดหรืออยากกระด้างมุกเนี่ยทายเลยมือหนู อย่างหน้าอย่างหลังเอ้า โน่อัดหนังรูเฉยนู่นมันเตย ประมาณ50 เมตรเนี่ย โอ้หยับสงสัยชื่อจึงเลยโชเฟอร์ มันกล้าเจือนเลย
เต้เจ็บกล มันติดต่อนะมันไปไม่ได้มันถอยหลังไม่ได้
อ๋อติดโต อ่านหรือตัดเจียบโผ มันติดโตนะไม่ใช่ติดโผดอก บ้าน ติดโต <laughs> ไม่ได้ติดโผ มันติดโตมันไม่ใช่ไอโตติดนะไอโตนี่อยู่ใต้ดิน ไม่ใช่โตติดหรอก ตอนนี้อันตรายเหมือนกัน มีฝังดินอยู่ข้างใน หน่อย โชเฟอร์ไอเจ็บขาด้วยนี่ ก็เลยเหยียบไม่ค่อยไปดูอะ
ไปแล้ว
คนอะไรนี่ทอดคนละข้างใส่รองเท้าเหยียบเนี่ยดู โดนไอ้ขี่มาบาดขา โอ้สมบัติคลิปไปให้สั้นนู่น สุดท้ายก็นู่น <laughs> สุดท้ายก็ลิก โอ้แรงๆนี่ตามลิก
เอ้ยแบบเวียมลิเต้เบออันนี้เนาะเวียมเป็นกวนละ ก็เยี่ยงกันมันอยู่ใจอย่างมุย
อ๋อ ไม่ได้เอาโตมาออกเลยติด
ผู้เองอ่ะเนี่ยจูนะ
ยับเลย ตอนนี้เป็นสวนยางเก่านะครับ ติดรากยางเรียบร้อยเลย โอ้นึกจะไปด้วยดีมือผลสุดท้ายก็เยิงเลยมัน
เนี่ย
อ๋อสิเงี้ยเลย เงี้ยเลย เงี้ยเลย
เยี่ยม
เยี่ยม <laughs> เธอทำไมไหม
เยี่ยม
เยี่ยม
กินใกล้เรื่อยๆเลย น้อย
เดี๋ยว <laughs> โอ้คนงานก็ลิจึงมาข้าง อ่ะค
นี่ไปทอยโมได้ไปจุบกุลเตร่กุลกรมเตร่
ลิปนี้ก็ปิดคลิปไปที่นี่ก่อนเรียบร้อยดีครับ ตุ่มโรยเตบัตร จบเพาะ
จับเฮ้ย
จบข่าวแล้ว เดี๋ยวรถดึง